แล้วชัตเตอร์
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาดูว่าคนตาบอด เขาจะโกน หนวดได้อย่างไรนะครับ สักครู่นะครับ ขอตักน้ำแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมหา หาที่ตั้งกล้องก่อนเนาะ โอเค โอเคเอาอย่างนี้ก็ได้อะ น่าจะเห็นอยู่นะ ครับเห็นอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นนะสูง เออ อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ อันนี้หันหน้าไปเดี๋ยวนะ โอเค อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะโกนให้ดู น้ำสบู่ครับน้ำสบู่ โอเค ตรงนี้ โอเค น่าจะเห็นอยู่นะ โอเค น่าจะเห็นอยู่นะนั่น โอเค ทาให้เต็มตัวเลยเต็มตัว หนวดเรานะ นะครับแล้วก็ โกนเลยฮะ โอเค เตรียมพร้อมในการโกน
Shopping online you unlock the lowest prices.
อย่างนี้อาจจะเห็นกล้องนะเห็นเนาะโอเคเห็นอยู่นะ อืม โอเค โอเคเกลี้ยงเลยฮะดู ดู ใช้ได้ โอเค คนตาบอดโกนหนวดเองอาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่เหมือนคนตาดี อ่าก็ลองดูลอง จินตนาดูเองแล้วกันว่าคนตาบอดเขาโกนยังไงกันนะ อืม <laughs> นะเดี๋ยว เดี๋ยวนะเอาเอาเอาข้างล่างเสร็จก่อนเนาะ มันจะสับสนกัน ใบไม้กวาดแบบนี้มันติดนะฮะถ้าเราไม่เคาะออกมันติดนะมันจะติด เส้น นะอืม พิเศษถ้าเกิดเรา เอ่อถ้าเกิดเราล้าง ล้างหน้าไอ้ไม่ใช่ล้างสบู่เนี่ยเวลามันโกนมันจะไม่มันจะไม่ติดนะดู อืม อืม รู้สึกว่าเจ็บว่ะอาจจะ อืม อืม โอเค นะ ดู เดี๋ยวผมจะปรับแต่งให้มันหมดลงข้างล่าง โอ้ยแสบแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ แสบแสบแสบ เดี๋ยวเดี๋ยว แสบ โกนแรงเกินไป เริ่มใหม่ คือ โอเคอ่ะเราเริ่มต่อนะครับ โอเค เดี๋ยว โอเคเริ่มต่อเลย เนี่ยเอาที่มันเหลือตรงนี้อืม โอเค ก็ แต่งอืม โอเค แจ้งนะครับแล้วก็ข้างบน อืม ขอ อืม มันติดนะฮะท่าน ลองล้างพยายามล้างไม่ให้มันติด อืม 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 กดง่ายฮะ พยายามเคาะให้มันหมดนะเพราะว่าถ้าไม่เคาะมันนะมันจะ ติดนะติดดูมันติดเนี่ยดู อืมนะต้องเคาะมันให้มัน อืม เนี่ยมันติดเส้นหนวดติดไหม ติดปุ๊บมันโกนยาก นะดู อืม ตัดตัดตรงนี้ด้วยฮะตรงนี้ต้องต้องตัดต้องตัดตรงนี้ด้วย ผมไม่ชอบไว้ตรงนี้ต้องตัด นะเดี๋ยวเนี่ยต้องตัดด้วย <laughs> ชีวิตคนตาบอดโกนหนวด <laughs> นะครับ อืม โอ้ ติดจมูกติดแบบ ล้างก่อน มันต้องล้าง โอเค เราเริ่มต้นต่อเดี๋ยวแคะนี่ออกก่อน เดี๋ยวผมดูกล้องก่อนมันเห็นเราไหมน่าจะเห็นนะ เออเห็นอยู่นะเห็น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 เราอยู่ โอเค เห็นอยู่ เริ่มต่อให้หมด อืม ให้หมด เหลือตรงนี้อีกอืมตรงนี้มีสิวด้วยเราต้องมาระวังหน่อยฮะ ตรงนี้มีสิว นี่แล้วก็นี่ ข้างล่าง เราก็เอา โอเคนะ อืมอืม เราจับดูว่าคนตาบอดจับดูว่ามันตรงไหนมันต้องต้องโกนอันนี้ ตรงนี้ต้องโกนเพราะเราต้องจับดู อืมอย่างนี้ อีกนิดนึงนี่ตรงนี้ต้องโกนด้วยฮะดู ดูฮะตรงนี้ต้องโกนด้วยเพราะผมไม่ชอบไว้ตรงเนี้ยมันเป็นโจรไอ้จรอะไรนั่น จรรอยจรมันเป็น โกนไม่หมดอ่ะ อืม อืม โกนหมดอ่ะ อืม หมดเลยอืม อืม อืมอืม อืมนะครับเราดู <laughs> ชีวิตคนตาบอดโกนหนวดเท่อะ ตอนนี้เราไม่กลัวเจ็บแล้วเพราะเราเราลากได้เพราะว่าเรามันมันเลือดเสร็จเฉยๆฮะโอเค อืมเฉยๆอ่าอันนี้ ตรงนี้บ้าง อืม อืม อืมอืมตัดให้ อืม นะดู ดูฮะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดก็ไม่เป็นไรกันนะเพราะว่าคนตาบอด ตั้งกล้องเอง อืมอย่างนี้นะฮะ ถ่ายในห้องน้ำ อ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ว่ามันเหลือเศษไหม ตรงนี้มันเหลือก็ตัดออกให้หมด โล่ง อืม นี่ดูฮะ อืม หมดยังยังไม่หมด ยังไม่หมดเราก็ตัดไปเรื่อยจนหมดนะฮะ อืม ก็นี่ไม่หมด อืม นะครับ ไม่หมดก็ตัดไม่หมดตรงนี้ อืม อืม นี่ยังไม่หมด นี่ ยังไม่หมดใช่ไหม ตอนนี้อ่ะโอเค นี่ เนี่ยมันจะเกลี้ยงเนี่ยฮะ เราแบบเกลี้ยงอย่างนี้เลยอ่ะโอเค ตรงนี้ ปรับแต่งเอาฮะ แต่งให้มันสวยงาม อืม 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 ปรับแต่งให้มันสวย อืม กึกเลยเมื่อกี้ น่าจะโดนนะเมื่อกี้โอ้ยไม่รู้กี่แผลแล้วสองสามแผลแล้วมั้ง เฮ้ย เดี๋ยวปรับแต่งให้ที่มันเสร็จเหมือนเดิมก่อนมันยังไม่หมดเนี่ย ไม่หมดเลยเนี่ยติดอยู่เนี่ย
ช็อปดีลบิวตี้ลดพิเศษกลางเดือน ลิปสติก ลูกแก้ววิเศษ เฉพาะวันที่ สิบห้า วันเดียวเท่านั้น
โอเคท่านใจเตือนใจเตือนไป ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกท่าน <laughs> เงินเดือนแปดร้อยไม่พอใช้อ่ะ เออ ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำอ่ะแล้วง่ายๆ โอ้ หมดเยอะเยอะเสีย อืม โอเคเดี๋ยวดูก่อนเนี่ย อันนี้มันไม่ออกสักทีวะ ไม่ออก อืม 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 โอเค ดูก่อน นี่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่หมดเนี่ย อืม อืม นี่โอเค แล้วก็ตรงนี้ยังไม่หมดใช่ไหม นี่ ไม่หมดจริงๆ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวผมปรับแต่งทีหลังก็ได้แบบนี้ นะเดี๋ยวปรับแต่งทีหลังก็ได้ที่เหลืออยู่ฮะแต่ว่า ประมาณนี้กันนะฮะ โอเค โอเคขอบคุณมากครับผมนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ
หน้า